ซื้อปูถุงปูตัวละ110หนึ่งตัว110 บาท
อ๋อมันร่วงแล้วเมื่อกี้ มันไม่อยากเข้าถุงแล้ว อ๋อคิดเป็นตัวใช่ไหมตัวละ 180บาทใช่ไหมอ๋อตัว
ขายเป็นตัว มาเป็นโลโล350 ไม่ใช่ขายยังไง
อ๋อขายเป็นตัวเลยใช่ไหมครึ่งตัวไง
เท่าไหร่นะอันนี้110 บาท มาโลละ350
เดี๋ยวได้เดี๋ยว
ค่ะกุ้งตัวละ80นะคะ
สองตัว150เหรอ
ค่ะ สองตัว150ไม่ได้จริงวันนี้กุ้งมา 400
กุ้งมาดุวันนี้กุ้งมาดุใช่
วันนี้มาวันนี้ทั้งปูทั้งกุ้งอ่ะมากันในนี่ แต่ขอให้เนื้อแข็งรวมกันแทนเนื้อแข็งแข็งเป๊กเลย
มา
ดี หมึกกระเทียมหมดหมึกหมด ข้าวปลาหมึก50กุ้ง80เป็น130
ราดข้าวได้เท่าไหร่ ราดข้าวได้เท่าไหร่ กุ้งใส่ข้าวได้เท่าไหร่
กุ้งตัวละ80 บาทค่ะกุ้งตัวละ 80
เขาแยกเป็นตัวตัว
ค่ะ ต้องขายเป็นตัวพี่
ไม่แพง
เพราะว่ามาดุจริงๆมาบอกไม่ผ่านบอกไม่ผ่าน ใช่ใช่ ปู110แค่นั้นนะ ปูตัว110ที่ตังเนี่ยแล้วพาที่ตังที่เขาตรง เน่เน่เน่แบงค์พันอยู่เน่ทอนตังเลย
อ๋อหน้า52อันนี้สอง
ค่ะ ค่ะเรา มานี่ได้ไหมฮะเราจะมาหาติ๋มตรงนี้มาหาติ๋มตรงนี้นะติ๋มรบกวน
แล้วก็ปูนะคะคุณลุง
ตัวละเท่าไหร่ในวันนี้
ตัว80ค่ะ
โอเค
เอาไหมอ่ะสี่ ป้าติ๋มแล้วผัดปูถุงหนึ่งนะคะ
ค่ะ อันนี้เจ้านี้ครบไหม
ครบข้าวสวยสองถุง
มานี่เลย ไปนู้นเลย
340ค่ะ330
อันนี้ข้าวสวยสองถุงครบเจ้านี้เสร็จ พี่มาหาติ๋มนี้มานี่ใส่ข้าวใช่ไหม แล้วพี่ขอข้าวด้วย
ขอบคุณค่ะ
เอานะพี่นะ ขอโทษทีนะ แล้วก็ ปูถั่ว แล้วก็